กราบสวัสดี มิตรรักแฟนหลอนทุกท่าน และกราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่กดติดตามช่องหลอนมิสเตอรี่ และหากใคร ที่ยังไม่กดติดตาม ขอให้คืนนี้ ผีตามไปหลอกถึงบ้าน สาธุ ในคลิปแรกนี้ จะพาทุกคนไปชม ยูทูบเบอร์หนุ่ม นักล่าท้าผี ในขณะที่เขา กำลังทำภารกิจอยู่นั้น ก็ปรากฏร่างร่างหนึ่ง ในผ้าห่อสีขาว ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาอย่างจัง เขาเกิดอาการตกใจและหวาดกลัวอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่เขา จะนำเชือกที่เขาเตรียมติดตัวมาด้วย นำไปผูกไว้ที่เอว ของร่างร่างนั้น แล้วพ่อหนุ่มคนนี้ เขาก็พยายามที่จะ ฉุดกระชากลากผีตนนั้น เพื่อที่จะนำกลับบ้าน ไปให้ครอบครัวดู ด้วยที่เขาคิดในใจว่า ถ้าได้ผีตนนี้กลับบ้านไป เขาจะนำไป โชว์ที่ตลาดนัด เพื่อหารายได้เสริม แต่ทันใดนั้นเอง ผีตนนั้นก็ได้หายวับไป ชายคนนั้นถึงกับล้มทิ่มหัวขมำแต่หลังจากที่เขาตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ได้ไม่นาน ร่างของผีตนนั้น ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง นี่ช่างเป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวและหลอนสุดขีด ถ้าเป็นแอดคงจะวิ่งตั้งแต่มันโผล่มาครั้งแรกแล้ว ในคลิปต่อมา ก็ต้องบอกเลยครับว่า ใครใจไม่ถึง ห้ามดู ให้กดข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่า คลิปนี้ หลอนที่สุด หลอนสุดๆ มียูทูบเบอร์คนหนึ่ง ที่เขานั้นทำรายการล่าท้าผี ในขณะที่เขาทำภารกิจอยู่นั้น เขาก็ได้พบกับ วิญญาณตนหนึ่ง ในชุดสีขาว ผมยาว คาดว่าน่าจะเป็นผู้หญิง วิญญาณผู้หญิง เธอนั่งอยู่ตรงมุมตึก ในลักษณะท่าทาง ที่นั่งก้มหน้า ผมเผ้ายุ่งเหยิง ยูทูบเบอร์คนนี้ ก็เลยเกิดความรู้สึก สงสาร ที่เห็นเธอตกอยู่ในสภาพแบบนั้น อยู่ในสภาพที่โทรม เขาจึงได้นำ ถังน้ำ และแชมพูสระผม ที่วางอยู่ตรงนั้น มาทำการสระผมให้กับเธอ เพื่อที่หวังว่า เธอจะได้ผมนุ่มสลวยสวยงาม และดูเป็นผีที่ดี เป็นผีที่มีความสะอาด ในขณะที่เขากำลังสระผมให้ผีสาวอยู่นั้น เขาก็ได้พูดคุยสอบถาม ว่าเธอ ทำไมปล่อยตัวให้รกรุงรัง กระเซาะกระเซิงแบบนี้ ตลาดคลองถมที่ยมโลก ไม่มีหรือไง ทำไมไม่ซื้อยาสระผมมาสระผม ซื้อหวีมาหวีผมให้เรียบร้อย คลิปถัดมา เป็นคลิปจากชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ประเทศญี่ปุ่น ในค่ำคืนนั้น หลังจากที่เขาทะเลาะกับแฟน เขาก็ได้เดินออกจากบ้านไป มุ่งตรงไปยังร้านของยายศรีเพื่อที่กะว่า จะไปหาอะไรดื่มสักเป๊กหนึ่งเพื่อแก้เครียด ขณะที่เขากำลังเดินไปยังบ้านของยายศรีนั้น พอมาถึงตรงทางแยกที่มีกระจกนูนกลม ที่เรามักจะพบเห็นกันบ่อยๆตามทางแยก เพื่อที่จะส่องดูว่าในทางข้างหน้านั้น มีรถขับสวนมาหรือไม่ พอเขาเดินมาถึง ก็ปรากฏว่า มีร่างร่างหนึ่งเป็นเงาสีดำยืนอยู่ข้างๆเขา เขาตกใจ เขาจึงรีบกลับหลังหันไปดู ก็ปรากฏว่า ทุกอย่างนั้นว่างเปล่า เป็นยังไงกันบ้างครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ แล้วไม่รู้สึกหลอน ไม่รู้สึกกลัว แอดแนะนำ ให้คุณนั้น ไปพบแพทย์ด่วน ก่อนจากกันวันนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องหลอนมิสเทอรี่กันไว้ด้วยนะครับ แล้วมาหลอนกันใหม่ ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ
Many believe that Kuro encountered the infamous ghost who the locals and visitors to the area have reported seeing. Some even suggest it to be an actual shadow figure. But what do you think this mysterious dark figure is? Is it something